อันนี้ถ้า Google มาดูคลิปนี้อาจจะต้องเข้าไปเซ็นเซอร์แน่ๆเลยอะ <laughs> ผมอยู่ไหนใช่ไหมทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมนี่ครับ <laughs> นี่คือผมเองทุกคนเห็นยัง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนนท์วันไลฟ์นะครับผมเนี่ยนั่งดูแปลนที่ดินอยู่นะครับในเว็บนี้นะฮะมันก็จะขึ้นแปลนที่ดินอะไรแบบนี้นะครับผมจะดูว่าที่ดินเนี่ยมันกี่ตารางวาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือผมเนี่ยเคยทำงานที่เดอะสกาฟิล์มใช่ไหมครับผมบี้เดอะสกานะฮะของพี่บี้นะครับผมก็อยากรู้ว่าสตูเดอะสกาเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดนะครับกี่ตารางวา แล้วผมก็ลองเข้าไปดูเดอะสกาฟิล์มครับผมนี่ฮะเอางี้ดีกว่าต้องถามทุกคนก่อนคนที่ดูคลิปนี้นะครับเคยเจอตัวเองใน Google Street View หรือเปล่านะครับเพราะว่า Google Street View เนี่ยมันจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะผมไม่รู้ข้อมูลมันอัปเดตกี่ปีอัปเดตทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกคุณนะฮะเคยเจอรถของ Google Street View หรือเปล่าที่เป็นรถ 360 องศาที่ถ่ายแผนที่อะไรอย่างเงี้ยใครเคยไปดู Street View บ้านตัวเองบ้างก็ทำให้คิดถึงแบบอดีตต้นไม้ต้นนี้ยังไม่โตเลยรั้วบ้านเรายังไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นสีเก่าแมวตัวนี้ยังอยู่หมาตัวนี้ยังอยู่บ้านเรายังไม่ renovate ใหม่บ้านเรายังเป็นชั้นเดียวบ้านเป็น2ชั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราคิดถึงอดีตได้นะเว้ยมันก็เป็นแบบความทรงจำดีๆนะฮะจริงStreetView เนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับผมไม่รู้นะว่าการที่เราเจอหน้าตัวเองใน Street View เนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรกับเราหรือเปล่านี่ต้องเซ็นเซอร์หรือว่าอะไรเปล่าเรื่องทางกฎหมายอะไรเงี้ยผมจะลงไปดูก่อนสตูเดอะสกานะครับปั๊บ นี่นะฮะ นี่เป็นสตูเดอะสกานะครับจริงๆผมเคยเข้ามาดูเล่นๆเมื่อหลายปีก่อนนะครับจริงๆสตูไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้เป็นรถไอ้ปั่นเนี่ยอันนี้เป็นรถไอ้ปั่นปั่นนาคัสนะครับส่วนรถคันแดงเนี่ยผมจะใช้ ไอ้คันแดงเนี่ยผมจะใช้ขับส่วนเจลาโต้คันนี้นะครับก็ใช้บ้างนะครับใช้ประจำเลยหมวกกันน็อกหล่นด้วย <laughs> หมวกกันน็อกเท่ปะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหมวกกันน็อกของเท่อยู่ไม่นิ่งนะครับอันนี้เป็นงานอะไรเนี่ยอ๋อสอยนะครับสอย MV สอยอ๋อตอนนี้ผมไม่อยู่เดอะสกาแล้วตอนนั้นผมออกมาแล้วนะครับสเปรย์ที่พ่นช่องต่างๆนะในสมัยนั้นนะครับผมนี่ขุนแผนขุนแผนพื้นที่สตูเนี่ยใหญ่มากนะครับคือผมก็ดูแปลนที่ดินคือแบบหน้ากว้างมากนะครับผมเจอตัวเองเพราะผมพลาดไว้ทุกคน ตอนแรกผมกลับไปใช่ไหมปุ๊บผมลากมาตรงนี้ ผมลากมาจะลงดูหน้าสตูใช่ป่ะตอนแรกเว้ย แต่ผมแบบลากยังไงไม่รู้เหมือนมือมันส่ายไปส่ายมาเว้ยมันไปลงจุดเนี้ยเว้ยทุกคนจุดกลมๆสีฟ้าๆเนี้ย คือถ้าเป็นกลมๆแบบเนี้ยเราสามารถลากไอตัวเหลือง Street View เนี่ยลงเข้าไปดูข้างในได้เว้ยแล้วเราก็จะเหมือนถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยของต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเราสามารถลงไปดูแล้วก็ดูบริเวณรอบๆได้แต่เขาจะเซ็นเซอร์หน้าทุกคนเลยนะเว้ยมันเป็นปกติอยู่แล้วต้องเซ็นเซอร์หน้าทุกคนนะครับแต่อันเนี้ยเอ้ยมันเจ๋งดีว่ามันแปลกดีว่าผมเจอตัวเองอะ <laughs> ใครเคยเจอตัวเองแบบนี้บ้างวะแบบไม่เซ็นเซอร์หน้านะโอเคลงไปดูกันเลยครับทุกคน ตอนแรกเว้ยผมลากเข้ามาผมเห็นหน้าพี่บี้ผมโคตรตกใจเนี่ยปึ๊บ เฮ้ย Google Street View ทำไมมันเข้ามาแบบเห็นหน้าพี่บี้ได้ยังไง พี่บี้แบบติดต่ออะไรกับ Google เพื่อแบบให้เห็นหน้าตัวเองให้แบบเผื่อแฟนคลับจะลาก Street View มาเที่ยวสตูจะได้เจอพี่บี้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยผมก็งงเฮ้ยพี่บี้เนี่ยมีการโพสท่า มีการแอคท่าด้วยนะครับผมดูนะฮะ มีการแอคท่าโพสท่านะครับ แล้วสตูนะครับจากที่เราดูข้างหน้าสตูเมื่อกี้นี้นะครับแสดงว่าข้างในนี้กับข้างนอกนู้นนะครับถ่ายคนละปีกันแล้วปีนี้เป็นปีที่ผมยังทำงานอยู่นะทุกคน แล้วกล้องที่ใช้ถ่ายนะครับ กล้องตัวนี้ผมจำได้นะครับ ไม่ใช่ GoPro Fusion ไม่ใช่ GoPro Max นะครับ เป็นกล้อง 360 เมื่อก่อนที่ GoPro Max กับ Fusion จะออกมาไว้เจ๋งมาก กล้อง 360 องศา ถ่ายรูปแล้วก็ทำวิดีโอได้ คือพี่บี้เขาก็สั่งซื้อมาแล้วก็ได้ไปทำคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปท่องเที่ยวของเดอะสกานะครับ
สวัสดีครับ และนี่คือเดอะสกาทัวร์ EP 6ครับผมและตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี กันแบบ 360 องศาครับกับ จังหวัดชลบุรี
ลูดดูลูดดูลูดลูดดูลูดยัง
เห็นทุกคนเลย
ลูดดู โอเค
อ๋อ โอเค เราก็เที่ยวไปด้วยกันเลยกับกล้อง 360 องศาในครั้งนี้นะครับผม
กลับปิดประตูบ้านมา
ลืมฝนตก
ตัวปลอมเหรอใส่ห่านเปล่า
บ่อตรงนี้นะครับยังเป็นน้ำอยู่เลยนะ อันนี้เป็นรถของพี่แอร์นะครับหรือว่าพี่แอร์เดอะสแน็คนะครับผมที่ตอนนี้เขาออกจากเดอะสแน็คไปแล้วนะครับอันนี้ถ้า Google มาดูคลิปนี้อาจจะต้องเข้าไปเซ็นเซอร์แน่ๆเลยอะ่ะ ผมอยู่ไหนใช่ไหมทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหม นี่ครับ <laughs> นี่คือผมเองทุกคนเห็นยังเฮ้ยเจอตัวเองใน Google Street View เฮ้ยไม่เคยคิดว่าจะเจอตัวเองอันนี้คือผมนะฮะอันนี้คือพี่กอฟฟี่เพลินพุงนะครับแล้วนี่ก็พี่บี้นะครับแล้วสังเกตตรง ประตูกระจกทางเข้าออฟฟิศนะครับจะเป็น ยันนะครับแสดงว่าออฟฟิศเพิ่งทำบุญไปนะครับเพิ่งจะย้ายสตูเข้ามาอยู่เว้ยแสดงว่าเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยอะยุคนี้กำแพงตรงนี้ยังไม่มีพ่นสเปรย์นะครับทุกคนคิดถึงอดีตนะจริงๆนะก็ใครดูคลิปนี้จบก็อย่าไปลืมส่องบ้านตัวเองเผื่อจะเจอตัวเองแบบกำลังเดินไปซื้อขนม <laughs> กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่กำลังให้อาหารหมากำลังปิดประตูบ้านอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยทุกคนเนี่ยที่พี่บีเขาโพสท่าอะไรเงี้ยตอนนั้นเรากำลังทดสอบกล้องตัวนี้อยู่เว้ยพี่บีเขาโพสท่าแชะมุมนี้แชะมุมนี้แชะมุมนี้เพื่อจะได้รูปภาพที่เป็น360องศานะครับแล้วผมไม่แน่ใจว่าในตัวแอปขณะที่เราประมวลผลทำรูปภาพออกมาเนี่ยใครบางคนอาจจะไปลิงก์กับ Google นะครับแล้วก็ถูกอัปโหลดในเช็คอินนี้จึงทำให้เกิดช่องนี้ขึ้นมาแบบว่ายังไงอะให้เกิดการแบบคนสามารถเข้ามาดูตรงจุดนี้ได้อะเท้าของพี่กอฟฟี่นะครับอันนี้เป็นเท้าของผมนะครับเห็นไหมรองเท้าแตะสีขาวกูนี่มันตีนกู มันรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคนพี่บี้ถืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงกล้องเห็นไหมทุกคนนี่ไงกล้องกูเจอแล้ว เหมือนแบบเรามาหาไขปริศนาอะไรสักอย่างอะไม่ได้ซื้อมาตัวเดียวซื้อมาหลายตัวนะครับพี่บี้ก็ถืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะเอ้ยเป็นสายชาร์จแบตหรือเปล่า เนี่ยพี่บี้ถือสายชาร์จแบตหรือว่าแว่นวะตรงนี้ยังเป็นแบบว่าหินอยู่เลยอ๋อมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเราทุกคนในเดอะสกานะครับต้องการที่จะเคลียร์บ่อตรงนี้นะครับสองข้างตรงนี้นี่ ให้ทุกคนมันมีอยู่วันนั้นผมคิดถึงเลยว่าพอเข้ามาดูคิดถึงอดีตเนี่ยก็ถือมาเล่าเลยละกันและปัจจุบันเนี่ยเป็นปูนพื้นปูนทุกคนได้ถ่ายคลิปเล่นอะไรกันได้นะครับช่วงประมาณเย็นๆแล้วหลังเลิกงานด้วยประมาณทุ่มสองทุ่มหลังเลิกงานทุกคนครับร่วมแรงร่วมใจกันขนหินทั้งหมดไปไว้หลังสตูเว้ยเร็วมากอ่ะเพราะว่ามีหลายคนนะฮะโอเคมันก็สามารถดูได้แค่วงกลมนี้นะครับผมจะพยายามส่องดูว่ามันมีอะไรที่ผมสามารถเล่าได้บ้างนะครับอ่ะดูหน้าผมอีกทีนึง <laughs> What the fuck คนดังปะนี่อยู่ใน Google Street View ถ้าผมไม่แบบไม่ชะเง้อหน้ามาจากหลังพี่ก๊อฟนะผมก็จะไม่ได้ออกรูปนี้นะเว้ยเฮ้ยมีคนนั่งทำงานอยู่ใครอะพี่เบนแฟลิปหรือเปล่าหรือใครอะแสดงว่าเอ้ยเช็คอินเป็นเพลินพุงมีคนมาดูแล้ว 7,345 ครั้งเวลาถ่ายภาพมิถุนายน 2016 โอ้โหผ่านมา4 ปีแล้วนะเนี่ย อ่ะเรากลับไปสตูดิโอนะฮะในเกือบปัจจุบันไหนดูตรงใน Google Map มั่ง Google Map ก็ เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะฮะว้าวเฮ้ยต้นไม้หายไปต้นหนึ่ง <laughs> อันนี้แบบเหมือนเล่นเกมจับผิดเลยอะทุกคนผมจำได้แล้วทุกคนผมอาจจะไม่มีฟุตเทจหรือว่าอะไรนะผมจะเล่าแล้วกันที่ต้นไม้มันหายไปต้นหนึ่งเนี่ย ยังชอบหน้าตัวเองอย่าดูอีกทีดิ <laughs> หัวแดงด้วยนะย้อมผมแดงด้วยนะตอนแรกเนี่ยอุ้ยต้นไม้หายไป2ต้นเลยแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะฮะทุกคนฝนตกหนักมากโคตรๆอ่ะสู้สู้สู้แบบลมมันแรงเหมือนแบบเป็นพายุเข้าช่วงนั้นนะครับทำให้ต้นไม้ต้นกลางเนี่ย ล้มเว้ยดีนะไม่โดนรถพี่บี้อ่ะมันล้มมาทางนี้เว้ยล้มเข้ามาทางสตูเนี่ย วุ้ง คือตรงเนี้ยต้นไม้แม่งพาดเป็นสะพานเลยแล้วผมก็ออกมาดูไกลปั่นแบบเฮ้ยตกใจมากเลยต้นไม้ล้มแล้วฝนตกอย่างหนักเลยอ่ะทุกคนก็รีบแบบเฮ้ยมันโดนสายไฟหรือเปล่าวะเฮ้ยมันเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่ามันเกี่ยวกับสายไฟหรือเปล่านะครับโอ้ตอนนั้นแบบวุ่นวายมากเหมือนจะถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า footage มันหายไปไหนแล้วมันนานมากนะครับต้นนี้เนี่ยต้นแรกเนี่ยน่าจะเอาช่างมาตัดออกไปนะครับส่วนต้นนี้มันลำต้นมันแข็งแรงมากน่าจะอยู่มานานนะครับ3ต้นนะดูความเปรียบเทียบนะฮะโล่งเลยครับผมก็จะทำให้สตูดูสวยยิ่งขึ้นนะเห็นตึกชัดขึ้นนะครับมันดูสวยงามกว่านะครับจนปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับไปสตูนะครับแต่ก็ยังคุยกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆข้างในสตูนะครับว่าเดี๋ยวจะกลับไปบ้างแบบไปรับความทรงจำในอดีตอะไรแบบนี้โอเคคือคิดถึงตอนนี้มากนะก็มันเล่าหลายๆอย่างนะครับ ก็มีคนตั้งกระทู้นะครับมีใครเจอตัวเองเดินอยู่ใน Google Map บ้างนะครับนี่มีเจอตัวไอ้แสบอ๋อเจอแมวที่บ้านนะครับอันนี้ผมถ่าย Google Map ครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ Google Street View นะฮะโอ้ถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกง อ๋อ นี่ไง อุ้ย นี่อุ้ยนี่ว้าวมาก รถของ Google Map ถ่ายผมครับ เฮ้ย ดูกล้องเขาดีโคตรเท่อะกล้องถ่ายแชะแชะจ้าเอ๋ <laughs> ถือกล้องอยู่เลย ไม่เกี่ยวกับผม แต่ดูแล้วก็นั่งขำเพราะสงสัยว่าจะเบลอไปเพื่อ <laughs> เออว่ะ แล้วทำไมเขาไม่เบลอผมกับพี่บี้วะ เฮ้ยมันหลุดรอดไม่ได้ไงวะ มันโอ้โหมัน secret มากเลยอะพี่คนนี้ไม่ใช่แค่เห็นโบกด้วย ตำรวจโบกรถ Google Map วะ ผมนี่ไงโดนเต็มๆ ตอนไปงานศพยายที่บ้านนอก เสียดายโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้ไม่งั้นได้ถ่ายคลิปตอนรถผ่านแล้ว เลยรูปนี้เป็นรูปประจำตัวในเฟซ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเจอตัวเองเนี่ยรั้วบ้านแม่ผมเองครับ อ๋อ เจอค่ะ สมัยเพิ่งจีบกับแฟนใหม่ๆ ประมาณ 3 ปีที่แล้ว อันนี้เพื่อนเพิ่งส่งมาให้ดูแบบซูมสุดพลัง เห็นแล้วก็นึกถึงช่วงเวลานั้นหัวใจพองโต เอ้ย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นแบบความทรงจำอย่างหนึ่งนะ ใครเคยจูจีจีบกับแฟนนะครับ ก็ลองไปส่องดูสถานที่ที่เราเคยไป ถ้าเห็นขนาดนี้นี่คือแบบมันหายากนะเว้ย เพราะว่าเราก็เดินไปทุกที่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นให้มันเจออย่างนี้มันแบบเฮ้ยนี่เจ๋งมากเลยอะเรานอนบนเปลค่ะ ติดเจ้าเสือหมาที่บ้านมาด้วย อ๋อนี่หมาเขานะฮะ อ๋อนี่ไงนอนเปลอยู่นะครับ ผมครับกำลังปั่นกลับบ้านเลยรถผ่านหน้าไปเลย <laughs> กำลังจับปลาบนถนน อุ้ยหมาไล่กวด <laughs> ถ้าเจอตัวนี้เนี่ยมาแถวโรงเรียนเขาเองวิ่งไล่รถ Google Map โอ้โห <laughs> ดุจริงๆ เฮ้ยรั้วอพาร์ตเมนต์ตรงข้ามบ้านถ่ายติดพี่วินมาด้วย แต่เอ๊ะ พี่เขาทำอะไรอยู่นะ ยืนฉี่ <laughs> ยืนเยี่ยวอ่ะ <laughs> จ๊ะเอ๋ surprise motherfucker ผมครับ เจอตัวเองกำลังนั่งกินกาแฟอยู่นั่งโต๊ะติดกระจกเลย ร้านติดถนนอีกดีนะเห็นร้านกาแฟถ้าที่อื่นแล้วยุ่งเลย สมัยม.1 เลยยืนอยู่กับเพื่อนในแก๊งตรงทางรถไฟนั่นมันตู้นี่วะอ๋อเป็นแก๊งเลยเย็ดเค เฮ้ยนี่เจ๋งอะเป็นแก๊งเลยอะใส่เสื้ออาร์เซนอลนั่งอยู่ในรถครับ เงาบนกระจกบังหน้าพอดีไม่ต้องใช้เซ็นเซอร์เลย วันนี้ไงเจอตัวเองอีกแล้วลองไปเล่นกันดูนะ อาจจะเจอตัวเองนะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตประจำวันแค่ไม่กี่อย่างอะไปในที่ที่เราประจำไปในที่ที่เราเคยไปไปซื้อข้าวไปเซเว่นไปนู่นไปนี่อาจจะเจอก็ได้นะเว้ยรูปนี้พี่สาวค่ะอยู่หน้าบ้าน ปัจจุบันพี่สาวไม่อยู่แล้วค่ะ ว้าวขนลุกเลย ที่ขนลุกเนี่ยไม่ใช่กลัวหรือว่าอะไรนะ คือแบบมันเป็นภาพความทรงจำจริงๆนะ แล้วมัน real มากนะ เราไม่ได้แบบตั้งกล้อง one two three 1 2 3ชีตยิ้มนะ คือมันไม่ใช่ มันคือการที่เราใช้ชีวิตประจำวันเลยมันก็สื่อไปได้อีกอารมณ์หนึ่งเลยนะเว้ย มันทำให้นึกถึงแบบณช่วงเวลานั้นนะผมตั้งใจเลยครับ เห็นรถ360องศาของ Google ผ่านมาพอดีฮันแน่ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลนี่เจ๋งอ่ะแล้วก็มาดูตัวเองเนาะก็ประมาณนี้นะ เจอพี่บี้พี่กอล์ฟนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะ คิดถึงสตูครับ เดี๋ยวจะกลับไปนะฮะ กลับไปหา อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปหรอก อาจจะไปนั่งคุยอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่น Google Street View นะครับ ไปดูตัวเองนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ ช่องนนท์วันลับนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำนะครับ